สวัสดีครับ พบกันช่อง Ton Stock ผมจะมี ปุ่มสมัครสมาชิก member สิทธิพิเศษที่ท่านจะได้รับก็คือ ผมจะนำเสนอคลิปนะครับ ตามที่ท่านถามเข้ามานะครับ ถ้าท่าน สนับสนุนช่องนะครับ สมัครเป็นสมาชิกนะครับ โดยการจ่ายเป็นรายเดือนนะนี่ก็คือฟีเจอร์ใหม่ของ YouTube นะครับ ที่เขาเปิด Membership นะครับ เป็นระบบ Membership ขึ้นมานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านที่ สมัคร Membership ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ ตอบคำถามเป็นคลิป นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกท่านนะครับ ก็ช่วยเหลือกันนะครับสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Ton Stock นะครับ ทีนี้คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงหุ้น PTT นะครับปตท.นั่นเอง เป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับ ท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณของท่านนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมคิด ผมก็จะนำเสนอในรูปของคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ที่มาที่ไปเหตุผลความเชื่อความคิดผมนะครับ ซึ่งไม่ได้ไม่ได้เชียร์ซื้อหรือเชียร์ขายใดทั้งสิ้นนะครับ ก็ พยายามวางใจให้เป็นกลางนะครับ แล้วผมก็จะพูดไปตาม งบการเงินนะครับที่ที่เห็นนะ แล้วก็ความรู้สึก แล้วก็ประสบการณ์นะครับ ที่พบเจอแล้วกันนะครับ มันเป็นความคิดความเห็น ซึ่งมันมันจะเอามาบอกว่าผิดหรือถูกเนี่ยมันมันไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าความคิดความเห็นเนี่ยแล้วแต่คน เพราะแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกัน เห็นไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือมุมมองความคิดของผมนะ ความเห็นของผมนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับ ผมก็ดีใจนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กับท่าน ทีนี้นะครับว่ากันด้วยหุ้น PTT บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ซึ่งเชื่อว่าไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ทุกท่านรู้จักกันดีหุ้นตัวนี้ เรา ไปดูเว็บไซต์นะครับ กลุ่มปตท.เขาก็จะมี ธุรกิจที่ค่อนข้างหลากหลายนะ นะครับ ธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ เห็นไหมครับ มีก๊าซ มี มีผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะครับ แล้วก็มีบริการนะครับ เป็นธุรกิจก๊าซธรรมชาตินะครับ การค้าระหว่างประเทศ นี่นี่คือลักษณะของธุรกิจของ PTT นะครับ ก็ถือว่า อาจจะหลากหลายนะ เป็นพี่ใหญ่นะครับ พี่ใหญ่กลุ่มพลังงานเลยทีเดียวหุ้นตัวนี้นะครับ เชื่อว่าทุกท่านน่าจะคุ้นเคยนะครับ ปั๊มปตท.ต่างๆนะครับ ทีนี้เราข้ามตัวธุรกิจไปเพราะว่าเราก็พอรู้จัก เราเติมน้ำมันรถทุกวันนะครับ ใช้บริการเขาอยู่ ทีนี้มาดูกันพื้นฐานตอนนี้ สามสิบหก บาท มาดูภาพ ย้อนหลังกันสักหน่อยนะครับ นี่ก็คือตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะ ประมาณ สี่ ปีย้อนหลัง กำไรต่อหุ้นนะครับ เติบโตนะครับ สามสิบสอง เป็น สี่สิบหก เป็น สี่สิบเอ็ด เป็น ปี หกสอง ลดลงมาเหลือ สามสิบสอง นะครับ ส่วนปีนี้อาจจะย่ำแย่หน่อยนะ นะครับ นี่คือ สอง ไตรมาสแล้วก็ยังไม่ถึง หนึ่ง บาท เป็นปีที่ย่ำแย่ของปตท.นะครับ ทีนี้ถ้าเรามองในเชิงพื้นฐานนะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมให้พื้นฐานของหุ้นปตท.ไว้ที่ สามสิบสอง บาท นะครับ สามสิบสอง บาท ก็คือเมื่อปี หกสอง แล้วก็เมื่อปี ห้าเก้า ผมมองว่า สามสิบสอง บาทเนี่ยเป็นฐานที่ค่อนข้างแน่นนะครับ สามสิบสอง บาทนะครับ จุดตรงนี้คือ สี่สิบหก บาท อันนี้คือก่อนแตกพาและพอแตกพามาแล้วนะครับ ถ้าเทียบราคาเทียบกับ สี่ บาทตรงนี้ก็คือเท่ากับว่า สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ กับถ้าเราไม่แตกพานะ นี่คือเราต้องเข้าใจว่ามันแตกพานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าผมมองนะครับ ผมก็จะให้พื้นฐานอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง บาทนะครับ เป็นจุดที่ค่อนข้างแน่นนะ ค่อนข้างปลอดภัยแล้วกันนะครับ สามสิบสอง บาท นะครับ แล้วก็ณจุดนี้ก็ปันผลเองก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นหุ้นที่ดีปันผลโอเคนะครับ ถ้าเราซื้อได้ในจุดที่ราคาต่ำหรือจุดที่ทุนต่ำๆเนี่ยเราจะได้เปรียบนะครับ นี่คือพื้นฐานที่เราดูว่ามันมันแย่สุดนะครับ จากงบการเงินนะ เราอาจจะประเมินไว้แถวๆสามสิบสองนะครับ แต่ถ้ามันเป็นปีที่ดีมันอาจจะขึ้นไปได้ถึง สี่สิบเอ็ด บาทอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปันผลนะแถวๆนี้ราคาปันผลเองนะครับ ถ้าเทียบปันผลแถวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ผมมองว่าเป็นเป็นจุดที่ สมควร เป็นโซนซื้อเป็นโซนสะสมนะครับ ณราคาแถวนี้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อดีของมันถ้าที่ผมคิดได้ตอนนี้ก็คือว่าหนึ่ง ปั๊มปตท.เองนะครับ ก็คือถือว่าเป็นทำเลที่ดีนะ อยู่แถวริมถนนใหญ่นะครับ จุด ทางผ่านนะครับ ทางสัญจรต่างๆนะครับ ซึ่ง ปั๊มปตท.เองก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ พัฒนาตัวเองได้นะ เช่นเอาสินค้ามาขาย เปิดเป็นธุรกิจ พักผ่อน ระหว่างเดินทางใช่ไหมเป็นโรงแรมอย่างนี้นะครับ อนาคตเขาว่าถ้าเขาจะทำเขาก็ทำได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าปตท.ยังไงมันก็ปรับเปลี่ยนตัวธุรกิจของมันไปได้นะครับ หรืออาจจะเป็นสถานที่ชาร์จ ไฟฟ้าถ้ารถไฟฟ้ามาในอนาคตอย่างนี้นะครับ ผมมองว่ามันก็สามารถตอบโจทย์ได้ เพราะหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าลงมาก็ซื้อเพิ่มนะ นี่คือความเห็นส่วนตัวนะครับ นะครับกำไรสะสมเขาอยู่ตั้งแปดแสนล้านนะครับ กำไรสะสมเขาเยอะมากนะครับ Market Cap เท่าไหร่เมื่อกี้นะครับ ถ้าเราดู Market Cap Market Cap เขาล้านล้านนะครับ ถือว่าลดลงมาเยอะนะ ลดลดลงมาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ เขาก็มีหนี้สิน นะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายเทียบกับทุนนะครับ ซึ่ง ทุนเองค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Market Cap เองถ้าเทียบกับกับทุนแล้วก็ไม่ถือว่าไม่แพงนะครับ ไม่แพง ไม่แพง เพราะฉะนั้น และราคาแถวนี้ก็ปันผลก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า คุ้มนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราไม่ต้องไปดูมากมายนะ ปตท.ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ เป็นหุ้นบลูชิพตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของจังหวะ ครับ จังหวะเองนะครับ ราคา สามสิบหก บาทแถวนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับนะ ถ้าเรามองจากอดีตนะครับ เป็นแนวรับลงมานะครับ แนวรับลงมา นะครับ แต่ก็มันก็มีจุดต่ำสุดที่เขาทำไว้นะครับ ก็ล่าสุดเร็วๆนี้ก็เมื่อปี สองพันสิบหก ก็ นะครับแถวๆยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็ลงมา ยี่สิบสาม บาทนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ค่อนข้างปลอดภัยนะสำหรับผมแล้วผมมองไว้ สามสิบสอง บาทลงมานะ เท่ากับราคาพื้นฐาน นะครับแถวๆนี้ นะครับ สามสิบสอง บาทลงมานะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่มันจะลงมา indicator เองก็ถือว่าเป็นขาลงนะครับ แต่ก็ ลงมากไปกว่านี้ผมมองว่ามันก็ มันก็ยากนะ แต่ก็ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครรู้ ว่ามันจะลงไปถึงเท่าไหร่ หรือมันจะขึ้นถึงเท่าไหร่นะ นี่คือประเด็นหนึ่งนะครับ เราก็ต้องเตรียมใจรับว่ามันมีโอกาสนะที่มันจะลงนะครับ ไปเล่นกันแถวๆสามสิบ หรือโลเดิมอย่างนี้นะครับ ถ้ามันลงไปถึงจุดนั้นเราจะ มีเงินซื้อเพิ่มหรือเปล่า แล้วเราจะทำใจได้ไหมนะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัว ไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะครับ เป็นการความคิดเห็นส่วนตัวทุกท่านก็ นำไปประกอบการตัดสินใจด้วยตัวท่านเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่เป็นสมาชิกผมจะ ทำคลิปให้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่ผมนะครับสิทธิพิเศษที่ผมจะให้กับท่านนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ